ตอนนั้นน่ะ เสื้อแดงน่ะ
จับปลาจักโมงล่ะอาจารย์มื้อนี้
ลำดับนะ ถ้าท่านแห้งแล้ว
ได้เครื่องบ่อยังนี่ คือยังไง น้ำไหลลงคือเก่า
น้ำไหลลง
อุ๊ย
แดดเอาแดด
125 125 ดีกรี ไม่ใช่เวฟนะ
ทำหมดแล้ว กินเหล้าสี
ก็เห็น
คลองตันบ่ครับ
กินเหล้าสีย่างดูดยามาลงมาทางนี้เลย
ใครซื้อมาให้วะเนี่ย ใครซื้อมา
กินเหล้าสีใส่เหล้าขาวเข้าไปนี่ดูคักขนาดนี้ มุดน้ำนี่หายซ้ำ
เรียบร้อยดี
มุดลงไปนี่หายซ้ำเลย
นี่นะ ไอ้เงี้ยล่อง
งาน
โอ้ เราหาผ้าขี้ริ้วมาเป็นบ่
ได้ เอาเสื้อใครมาน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เสื้อใครที่บ้านแก
อ๋อ
บอกเจ้าที่ผิดไปสาว นึกว่าบ่อนู่น เลยผิดใจเลย
เอ้า
อ๋อ บอกเจ้าที่ผิดเนาะ ผิดบ่อ
บอกผิดบ่อ เพราะว่าบ่อใหญ่ บ่อใหญ่ เราก็แม่งใหญ่ ข้างหลังก็มีใหญ่ ครับ โอ้ย อยู่สานี่แล้ว ซ่อมเครื่องอยู่นี่ เครื่องเสียยังวะ
ไม่เห็นอยู่เครื่อง
ลิ้นได้ตลอด
เครื่องยังอยู่
เออ นั่นล่ะ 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 ค่อยเลี้ยวไปนั่นล่ะ
ลิ้นได้ตลอด แล้วไหม
เห็นรถแล้ว เลี้ยวเข้ามาก็ดีละ เห็นรถเลย เห็นอยู่สวนเลย ทางขวา ทางขวา มาเกือบสุดนี่แหละ มาเกือบสุดถนนจนเลี้ยวขวามาก็พอแล้วเนี่ย บอกว่าเข้าซอยบ่ได้เข้าถนนใหญ่ดอก เข้ามาซอยนี่ก็ยิ่งตรงมากก็เจอสามแยกก็เลี้ยวขวามานี่ เห็นแล้ว ซอยข้างลงไม้อะลาซอยข้างลงไม้อะรับเออบ่แม่นรับตามขับมาก็ได้
โอ้หมูปลาเบิดก่อนเนาะ หมูปลาบ่เบิดได้กินเลย
ขับมาเรื่อยๆล่ะเออ
ปลาเบิดก่อน
ครับ
โอ้ผมเหนียวกินจนเบิด
มาฮอดนี่สามแยกก็มองเห็นแล้วนี่สามแยกก็เลี้ยวขวามาก็เห็นแล้ว อยู่ในหน้านี่ล่ะอยู่ในหน้านี่ โอ้ยรับตามากก็ถึงแล้ว
นี่
ไปมาแล้วนะรับตามมานั่น
รับตาว่า
บ่มีดอก
ครับครับเออรับตามมาโลดบ่
ครับเบิ้งครับเบิ้ง
ภาษาแค่นี้
เอากล่องมานำติ
ไม่อยู่โอ้ไฟรับตามมาเด็ด
เครื่องมันเสียยังไงนี่เครื่องมันตัดมันบ่ได้ใส่หนูเขาไปอยู่ไหนบุญ
เจ้าก็บ่รับตาขับรถมา
เสียเวลาเลยนี่ดูดปลานี่
เอาหลอดมาคนละหลอด
เขา
จม
ว่า
มาเรื่อยๆเขา
ดีดเอา
ไหมพี่เด้อ
มาเรื่อยๆอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
เห็นคนผีบ้าใส่เสื้อแดงอยู่แถวนี่ล่ะ
สองคนสามคน
ตายแล้วเอา
ฮะ
พี่บ้าร้ายให้มัน
ลบก่อนลบก่อนเนี่ย
ฮะ
ลบก่อนยันผมเห็น
บ่จักแล้วว่าสีเอาเจ้าก็ใส่สีแดงบ่ ว้า
อ้าว
จักแล้วเขาก็เดาเอาเนาะ
ว่าค่อยพี่ว่า สีแดงนี่มา
เจอ
แม่นอยู่
ลูกไปนาด้วยนะโอ้ยมันแดกกัดตัวที่
หลายหลายหลาย ยึดป่วยหมดเลย
ให้เราใส่ตายเลยไง
เราพี่เตี้ยเราเนี่ย
จ้างให้ประดิษฐ์เป็น
เรียบร้อยสร้างมา
ปิด จะเข้าซอยถือว่าเด้อ มันจะซอย
ลบไหมโยง
ใส่เข้าซอยได้พุ่น
สร้างไปมึง
เราไปยืน
หมด
เห็นบ่ห้างหมดนั่นอยู่นั่นมึงไปยืนให้คือแตกยังหมด
อยู่ไข่นวดบอกเขาว่าไข่นวด
ผมหนีอยู่แล้วตรงนั้นกี่คนหมดไอ้เหี้ย
ทั้งหมด
หมุน แล้วหมดอะครับยืนเก่าอยู่ไหมครับนี่แม่
ผู้นั้นผู้มันเหยียบก้อนมูลไปแล้ว
มันซ่อนเลย
บอกว่าเราสิมองเห็น
ไปมา
นี่มาคันนี้บ่
นั่นน่ะมาแล้ว
งั้น นี่ละนี่ นั่นละ สีแดง เสื้อแดงไหม
เสือแดงยกมือเสือแดงเออเจ้าเสือแดง
เออ
แดงแดง
แดงมัดหัวผมเลยแดงแดงเสือว่าเลยวัด
แก้วเขาจะเอา
ตา ไปเอาน้ำมันเครื่อง
อีกแล้ว
โอเคเปล่า
อีกแล้ว มันเครื่อง
เฮ้ยเรา
น้ำมันเครื่องนะ
กี่ลิตรเออเราหูแล้ว
เอาลิตรเดียว ไป
อะไรอะไรก็โก
เรานับมือจะมือว่าพักพวกมาก
เรามองเงานะครับนะ
ว่าแต่เพิ่น ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดเสียงมา
บ่ได้ยินจะบอกกับเพิ่นนะ
แต่ภาษามือได้
ถาม กินข้าวแล้วว่านอนแล้วบ่นี้
ได้ภาษาบอกเดียวก็ค่อยได้
เห็นบ่
ปล่อยควายแล้ว
บ่ได้ถามเรื่องคุย ปล่อยควายแล้ว ข้าวยังปล่อยแล้ว
กูดิ
คือบ่บอกเขาเนี่ยน่ะจาน
เราเห็นนี่หรอ เพื่อนเกียร์เหรอ
ปล่อยควายแล้ว
ดี
เขามาแล้ว มันเครื่องที่มีจะโบดอกเพราะว่าแห้งอยู่แล้ว
ยังเหลือ เขานั่นเราตัวว่า ตัวไอ้คนลงสาแม่ ตัวไหนไปตัวไอ้คนลงสาไอ้จะไปตัวได้เนาะ มีแต่ตัวขึ้นสาตัวแล้ววะเออ
ตัวลงสาได้ยังไง
เออไอ้ไปตัวเจ้า ขึ้นสาลงไปที่ไอ้ไปตัวได้นึงบ่ไปตัวขึ้นได้อยู่เจ้าลงไปโลดตัวลงได้บ่ เราเรียกบ้านป้อม
ด้วยเกงยิมยังไม่รู้สึก ลามเลย
ไม่ยืนควยมดแล้วเก่าอยู่
บนกินเก่ากว่า
ยิ่งเก่ายิ่งขึ้น
แม่งเจอมดแดงไฟเลย
แดงไฟตรงนั้นน่ะเต็มอยู่
เอามันคือบ่ใหม่แต่ไหน
มดแดงไฟ
อ้าว
แดงหมดแดง
หมดแดงไฟคือมันบ่ใหม่
ปุ๋ยมัน
เออเอาเอาเอา
เอ็นว่าจังวะ
เฮ้ยเว้ยไฟมัน อยู่นี่ให้มันใหม่
ไม่เอาจ้า
ยังไม่ติดหรอกให้หมุนเฉยๆว่าน้ำมันออกเปล่า
เออ
แน่นอนนะ
ดูไม่เฉย
เรายังใส่หน้ากากไม่ติดแล้ว เออใช่ มันฉีดมัน
เฮ้ยหมดแดงหมดแดงมันบอกเขาหมดแดงหมดแดงจะของมันไปยืนเหยียบห้างมันอยู่ นี่ห้างมันอยู่
เป็นคนตกน้ำนะ
ลีโอเรื่องนี้เนี่ย
ยุ่ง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 
ของแท้มันหักเนี่ยซื้ออยู่ศูนย์โคโบต้าแล้วแท้ไม่แท้ไม่รู้เลย
ศูนย์โคต้ามันเป็นเห็นยันมามันเขาพิษศูนย์หมอ
เขาเก่ามันหัก
เขามาขายแล้วแต่ว่าซื้อ
นั่งมดแดงตาย ที่เจอมดตัวน้อยไปแล้วแมงเอามดผิดตูแดงแม่งขี้ลงน้ำหมดไง
ขึ้นบ่ขึ้นก็สร้างเจ้าแล้ว
ตัวลงไปแห้งเลยติ
ตัวเจ้าลงแล้ว
นี่สด
ตัวท่อนี่ ลงไปวานเอาลูก
เอาเห็นไงเอาผ้ากมาประวัน มาแต่ใส่
เอานี่มา พันเกี่ยว พันเกี่ยว
โอ้อยู่ไสเนาะบัดนี้
มีบ่มอไซค์มีบ่
ไปเก็บไปเกี่ยวน้ำมันอยู่
มีบ่ เต็บเกี่ยวนะเอาเขาเนี่ย
หมู่บ้าน
อยู่บนงานแต่ก็ผม
จบจบจบ
กล้วยเลยพี่มันยากอยู่เด้ สองตัวประวิตรกับประยุทธ์เลย
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้มันไอ้น้ำหมดก่อน
มันจะเปลืองน้ำมันเท่าไหร่ เปลืองมันก็ยดยดไม่ใช่ให้มันนั่นก่อนไม่ใช่
ให้น้ำมันแห้งก่อน
เพราะว่า
เดี๋ยวหาแนวมาล่อง หากระป๋องมาล่อง
พี่เชียงแกทำบ่อน้ำมันอยู่แล้วแกไม่กลัวหรอก
แล้วมันบอกนี่มันเกียดวิ่งไปเอาเนาะที่บ้านเนาะ
เอาอะไรมาลองไว้หมดแล้วก็เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวก็เปลี่ยนโอลิงไม่งั้นก็ใช้เทปพันเกลียวพันก่อน เอาโอลิงออกมาก่อนแล้วเทปพันเกลียวพันแล้วก็เอาโอลิงใส่ให้มันอ้วนขึ้นมาเอาง่ายๆ
โอเค
อย่าไปถอดแล้วอย่าไปหมุนนะ หมุนแล้วมันถอดออกมา ออกมายุ่งอีก
พี่บอกบัวได้น้ำมันจวกออกมาหมด
หมุนไปเรื่อยๆให้มันขึ้น
มันไม่ไหลจวกมันอย่างว่า
ต่อสายพานก่อนดีกว่ามั้ง
มันมีไส้ในได้
มันยังหนักมันยังไม่ขึ้น มันยังไม่ขึ้นแป๊บเดี๋ยวก็หมุนตายดิ ใส่น้ำมันขึ้นแป๊บก่อน
โอ้ยน ยนหลายเลย
สูบย้ายไกลเลย
แล้วพอติดแล้วก็เดี๋ยวก็ เอาติดก่อน ให้มันเบาก่อน ยังไม่ขึ้น ยังมันยังไม่ขึ้น ยังไม่เต็มแป๊บ
ฟังเสียง
เอาละขึ้นแล้ว
เปิดแล้วเอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมาหวัดดีหวัดดี
โอ้ยเจ้าไหนมันจะสิบกมัน
ก็นี่แหละกำลังเจียวน้ำบอกนี่แหล้ว เอาถังมานำบ่ล่ะ10 คนกับ10 ถังแล้วครับ10 คนกับ10 ถัง
ก็ได้กินดอกเป็นแบบ
10 คนกับ10 ถัง
เช้าสักวันมื้ออื่นจะว่าเฮ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพรุ่งนี้ที่มาทำต่อ มันเลยฮะ
มันต่อเนื่องก็
ต่อเนื่องกันแล้วมันสิบ่มืดมันสิบ่แห้งเลย
ถ้าเบิ้ลสองบ่ได้มันว่าบ่แม่นแนวตัวมันว่า ต้องเบิ้ลสองมันว่า
พรุ่งนี้ได้พักยาว เสร็จ
โอ้มันเหลือเยอะด้วยนี่มันธรรมดาเลย
เครื่องมันเสีย น้ำบ่ไหล เร่งเครื่องว่าได้ดับ
มันตันแล้ว
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ฉันจะล็อกให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้คน
ฮะ อ๋อ เดี๋ยว ตานั้น ฮะ น้ำก็เต็มกระบอก
นี่พ่อ
อันนี้ก็หักแฟนหนึ่งแล้ว ไปยืมเขามาได้ดิ หักแฟนหนึ่งแล้ว
ไปเดินเครื่องเต็มกำลังเลยปะเนี่ย
แกมันไม่ใหญ่